สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดโมทนาในพระคุณความรักของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาต่อเราข้าพระองค์ทั้งหลายในค่ำคืนที่ผ่านมาเราข้าพระองค์ทั้งหลายได้ หลับนอนพักผ่อนอยู่ในพระสวงของพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงคุ้มครองเราข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ พบเจอภัยอันตรายใดๆพระองค์ทรงรักและหวงแหนเราข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงคุ้มครองพิทักษ์รักษากระโจมของพระองค์ทั้งห้าแห่งนี้ให้อยู่ในการทรง อารักขาของพระเจ้าพระองค์ไม่เคยละทิ้งเราข้าพระองค์หรือทอดทิ้งเราข้าพระองค์ทั้งหลายเลยและขอบคุณพระเจ้าที่เราข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์เสมอในเช้านี้เราข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามา อธิษฐานขอพรจากพระองค์และจะนมัสการพระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยขอให้พระคำและบทเพลงที่จะร้องและจะกล่าวนั้นให้เป็นที่หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา อวยพระพรแก่เราข้าพระองค์ทุกคนให้เปิดตาใจออกที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงโมทนาและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานขอฝากเวลาต่อไปไว้ในอ้อมพระหัตถ์ของพระเจ้ากราบทูลขอพรในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกันในบทเพลงพระเยซูเป็นกำลัง ใจมันล้า และดูเหมือนว่าหมดกำลังที่จะรับใช้และทำทุกอย่างให้มองที่พระเยซู พระเยซูจะเป็นกำลัง ให้เรานั้นพึ่งพาพระองค์ให้อธิษฐานอ้อนวอนขอให้พระองค์ประทานกำลังให้เรา พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอ ในเวลาที่เธอต้องการเมื่อใดที่ใจมันท้อแท้หมดหนทาง พึ่งพาในพระองค์ พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอ ในนาทีที่เธอต้องการ เมื่อใดที่ใจนั้นท้อแท้หมดหนทางพระองค์จะเป็นกำลัง ให้เธอ หากวันใด ที่ใจมันล้า และดูเหมือนว่าหมดกำลังที่จะรับใช้และทำทุกๆอย่างให้มองที่พระเยซู พระเยซู จะเป็นกำลัง ให้เรานั้นพึ่ง พระองค์ให้อธิษฐานอ้อนวอนขอให้พระองค์ประทานกำลังให้เรา พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอ ในนาทีที่เธอต้องการ เมื่อใดที่ใจนั้นท้อแท้หมดหนทางพึ่งพาในพระองค์พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอ ในนาทีที่เธอต้องการ เมื่อใดที่ใจนั้นท้อแท้หมดหนทางพระองค์จะเป็นกำลัง ให้เธอ พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอในนาทีที่เธอต้องการเมื่อใดที่ใจนั้นท้อแท้หมดหนทางพึ่งพาในพระองค์ พระเยซูเป็นกำลังพร้อมจะช่วยเธอเสมอ ในนาทีที่เธอต้องการเมื่อใดที่ใจนั้นท้อแท้หมดหนทางพระองค์จะเป็นกำลัง ให้เธอ เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงนี้ก็ได้มาจากวันพฤหัสที่ คุณครูสุกรีได้ ร้องเพลงในซิลก็ขอบคุณพระเจ้าตัวเองก็ได้รับกำลัง มันบางทีมันเหนื่อยล้าเหนื่อยร่างกายเราเหนื่อยล้าแต่ว่าใจเรายังสู้แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าคือพระเยซูก็คอยเป็นกำลังให้ เราเสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็ คือภาระหน้าที่ของทุกคนก็มีมากมาย ฝนก็ตกก็ขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับทุกๆท่านในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในวันนี้นะคะค่ะเราจะอัญเชิญพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันในสดุดีบทที่37ข้อ3ถึงข้อ5นะคะ ข้อ3ถึงข้อ5พบแล้วเราจะอัญเชิญพร้อมกัน2 3จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดีท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัยจงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่านจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่ได้มาถึง รอบนี้บอกว่าก็คือพูดได้คำเดียวว่าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า มาเร็วมากในการ แบ่งปัน ก็คือเตรียมตัวไม่ทันเลยก็คือ ก็ได้แต่ว่าวางใจพระเจ้าว่าโอ้พระองค์เจ้าข้าลูกจะเอาพระคำอะไรไปแบ่งปันให้กับทีมงานดีเอาพระคำไหนไปหนุนใจดีก็ขอบคุณพระเจ้าก็คือพระคำนี้ก็มาถึงก็คือจงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดิน และชื่นบานอยู่กับความปลอดภัยนี่คือขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันนี้เราดำเนินชีวิตเราต้องใช้ความวางใจพระเจ้าเท่านั้น วางใจก็คือวางทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเลยตั้งแต่ตื่นจนถึง หลับก็คือพอตื่นขึ้นมาก็เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็คือเราก็ได้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรง นำพาหรือทรงอำนวยอวยพรเราในทุกๆทางและในทุกๆเรื่องวางใจพระเจ้าก็คือต้อง กระทำความดีด้วย คุณแม่อธิการได้กล่าวพระคำนี้ไว้เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2554 คุณแม่อธิการบอกว่า วางใจพระเจ้าแล้วเราจะปลอดภัย พอเราปลอดภัยเราก็จะมีความสมใจปรารถนาที่เราจะได้รับ ที่พระเจ้าจะประทานให้เรา เราไม่ใช่เพียงแค่วางใจพระเจ้าเท่านั้นเมื่อเราวางใจแล้วเราต้องประพฤติดีกระทำดี มีจิตใจที่จะกระทำความดี ไม่ได้กระทำความดีต่อพระเจ้าแต่ให้กระทำความดีต่อ คนรอบข้างของเราด้วย คือกระทำความดีต่อทุกๆคนถ้าเราวางใจและเชื่อใจในพระเจ้าพระองค์จะทรง นำเราอยู่ในความปลอดภัยเสมอเหมือนที่คุณแม่ถึงว่าจะไปไหนมาไหนให้เรา อธิษฐานเสมอจะออกไปไหนจะนั่งรถจะไปไหนก็ช่างจะขับรถไปไหนก็ช่างก่อนที่เราจะไปไหนทุกครั้งให้เราอธิษฐาน ก่อน ที่จะเดินทางหรือจะทำอะไรเสมอ ข้อนี้ก็ยังอยู่ในใจแล้วก็ยังทำอยู่ถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าก็คือพระเจ้าก็ทรงคุ้มครองไปไหนมาไหนก็อยู่ในการทรงอารักขาและทรงคุ้มครองของพระเจ้าตลอดเวลา ก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่ง คำว่าวางใจยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือว่า วางใจก็คือขอบคุณพระเจ้าเมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกฟ้าร้องอย่างเงี้ยค่ะน้องไมเดียก็ตื่นตลอดตกใจตื่นตลอด ร้องไห้ข้าพเจ้าก็ได้เอามือไปกอดเขาไว้ บอกว่าแม่อยู่นี่นะ อันนี้คือ เขาควรจะรู้ว่าแม่อยู่กับเขาเขาก็คือหลับต่ออันนี้คือเขาวางใจในแม่ของเขา วางใจในตัวข้าพเจ้าแต่